คุณผู้ชมครับพามาที่นครพนมผมอยู่กับโตโน่อีกประมาณ12ชั่วโมงจากนี้ปรากฏการณ์ที่เราเฝ้ารอการว่ายน้ำข้ามแม่น้ำโขงของโตโน่จะเริ่มต้นขึ้น
ครับ
ความรู้สึกณเวลานี้โตโน่อีก12ชั่วโมงเท่านั้น
ตื่นเต้นมากครับตื่นเต้นแล้วก็ มันมีทั้งความตื่นเต้นทั้งความ ชื่นใจ แล้วก็ มันมีหลายอย่างฮะมีหลายอย่างอยู่ในความรู้สึกนั้นแต่ทั้งหมดเป็นความรู้สึกที่ดีหมดเลย ครับแต่ถามว่า มัน ท้าทายไหมมันเกินตัวไหมก็ยังตอบไม่ได้ครับ
วันนี้พี่ไปคุยกับ หลายๆคนนะหลวงพ่อแม่ค้าประชาชนคนแก่
ครับ
หลายคนพูดคือไม่ใช่หลายคนทุกคนที่พี่คุยกับเขาว่าเขาดีใจนะที่โตโน่ทำโครงการนี้
ครับ
เชื่อว่าโตโน่ได้รับพลังจากตรงนี้เวลาที่มาที่นครพนม
ครับ ผมรักครับพี่บอยมันไม่ใช่แค่นครพนมหรอก ผมก็รักทุกที่แหละฮะที่เป็นบ้านผมอะประเทศไทยอะ อะไรที่เราอยากจะทำให้เขาได้อะไรที่พอจะแบ่งเบาเขาได้ผมอยากจะทำแต่ผมก็เข้าใจว่า โลกทุกวันนี้มันเร็วแล้วมันก็มีหลากหลายแง่คิดหลากหลายมุมมอง แต่ พอได้มาสัมผัส กับคนที่เราทำเพื่อเขาจริงๆคนที่เราเห็นหน้าเห็นตากันเห็นน้ำเสียงเขาเวลาที่เขาเข้ามาจับมือเราเวลาที่เขาเข้ามา ขอบคุณเนี่ย มันทำให้เราแบบ มีพลังฮะในการที่จะ อยากจะทำมันให้สำเร็จ
ดราม่ามันเยอะโตโน่ก่อนหน้านี้คิดจะถอยไหมคิดจะหยุด
ไม่เลยฮะ
เพราะอะไรอ่ะทั้งที่กระแสมัน ก็หนักนะสำหรับคนที่ตามข่าวจะรู้ว่า
ครับ
คนวิพากษ์วิจารณ์มองในมุมลบค่อนข้างเยอะ
ครับครับ
ทำไมโน่ไม่คิดจะหยุด
เพราะผมรู้ว่าผมทำอะไรอยู่ครับ ผมรู้ว่าผมทำเพื่อใครอยู่ แล้วคนที่เราทำให้ เขาสำคัญ พอไหมกับสิ่งที่เราจะต้องโดน พี่บอย ผมอาจจะโดนว่า จากคนที่เขาไม่รู้ว่าผมทำอะไรหรือเขา อาจ จะไม่เข้าใจในสิ่งที่เราทำ แต่ถึงผมโดนว่าแต่ถ้าเด็ก ได้เตียง ICU เพิ่มขึ้นมา พี่น้องฝั่งลาวเรา คนฝั่งลาว ได้เครื่องอัลตราซาวด์เพิ่ม ผมว่าเป็นเรื่องเล็กครับสิ่งที่ผมจะเจอ
วันนี้ได้คุยกับผู้หญิงสองคนที่โตโน่รัก
ครับ
คุณแม่ โอ้โหคุณแม่สุดลมโชยนี่เป็นพลังสำคัญมากๆบอก ลูกชายให้กำลังใจลูกชายตลอดเวลาแล้วมั่นใจว่าสิ่งที่ลูกชายทำเนี่ย จะสำเร็จเพราะลูกชายมุ่งมั่นมาก เวลามีดราม่าเวลาไปบอกแม่ว่าต้องข้ามโขง แม่พูดอะไรกับโน่
ตอนแรกแม่ก็ตกใจแหละครับแต่ว่าพออธิบายให้แม่ฟังว่าทำไมถึงจะต้องไหว้แล้วก็พอแม่มาอยู่บ้านด้วยแม่จะเห็นถึงทุกๆการประชุม ว่ามันเป็นไปได้ยังไงมันจะต้องไหว้ด้วยวิธีไหน แม่แกก็อุ่นใจมากขึ้นครับดังนั้นก็ หรือเวลาที่แบบเราอาจจะมีบ้างที่ เจ็บปวด ก็ไปนอนในห้องแม่ ไปนอนในห้องแม่แล้วก็แบบ ก็มีกำลังใจก็ชื่นใจเวลาแบบ แม่จับหัวเหมือนตอนเด็กๆฮะเหมือนตอนเด็กๆที่แบบ เวลาเด็กๆแล้วได้อยู่ใกล้แม่อะไรเงี้ยก็แล้วมันทำให้เรานึกถึง แม่อีกหลายๆคนน่ะที่เขาจะได้ประโยชน์ จากสิ่งนี้แล้วผมเชื่อว่าแม่ก็เข้าใจ ภาพตอนที่แม่อุ้มท้องน้องสาวใช่ฮะ แต่เนี้ยกลับกันเราโตขึ้นก็คงจะมีคุณแม่แบบแม่น้อยอีกหลายๆคนที่เขามารอ หรือเวลาลูกไม่สบายผมเป็นคนหนึ่งนะฮะที่เกิดมาเนี่ยน้ำหนักน้อยกว่าเกณฑ์ แล้วก็ตัวเหลือง ต้องไปนอนในชูเตะ ตู้ที่มันส่องใช่ครับตู้อบ
ตู้อบ
เนี่ยแบบเนี้ยและภาพแบบเนี้ยมันเป็นภาพที่ผมไปเห็นที่โรงพยาบาลที่เตียงเรา มีอยู่6เตียง แต่เด็กป่วยมีมากกว่า6คน ผมไม่ได้บอกว่า นครพนมขาดนะ แต่ถ้าเราหาเพิ่มได้อะ มันก็แบ่งเบาเขาได้ยิ่งหาได้เยอะ ทั้งสองฝั่งเขาทำงานร่วมกันอยู่แล้วก็ยิ่งเป็นประโยชน์กับทุกๆคนแล้วไหนจะเรื่องของความสำคัญของแม่น้ำโขงอีก ผมเชื่อว่าพี่บอยก็เป็นคนหนึ่ง พี่ๆเพื่อนๆหลายๆคนก็คงจะ รู้จักกับพญานาครู้จักกับความรักความศรัทธาความเชื่อไม่ว่าจะเป็นคนอีสานเป็นคนไทยคนลาวคนทั้งโลกรู้จักกับสิ่งนี้ เราขอพรจากท่าน แต่ถ้านี่เป็นบ้านของท่าน เป็นที่ที่ท่านอยู่เป็นที่ที่ท่านคุ้มครองอยู่ ท่านคงอยากจะให้เราช่วยกันดูแลรักษาครับผม
วันนี้ถามนิชาบอก ช่วงดราม่าเยอะๆกำลังใจโตโน่คงต้องการเยอะนิชาทำอะไรนิชาบอกหนูไม่ได้พูดอะไรเยอะแค่ยืนข้างๆ อยากพูดอะไรกับถึงนิชาไหมซึ่งเป็นคนหนึ่งที่ ภาพออกมาเห็นว่าเป็นคนที่เคียงข้างโตโน่ตลอดเวลาในช่วงระยะเวลา2 สัปดาห์ที่ผ่านมา
ก็ต้องขอบคุณ นิชามากครับขอบคุณผมเรียกเขาว่าต้องนะ ขอบคุณนิชามากคือ ผมก็จะถามเขาเวลาที่เจอบ่อยๆว่าต้องแบบ เหนื่อยไหมเป็น มาคบกับผมอะ เหนื่อยไหมเคยคิดไหมว่า ต้องมาเจออะไรแบบนี้ เขาก็จะแบบยิ้ม แล้วก็แบบ โตโน่ นิชาอยู่ตรงนี้นะ ผมก็ ขอบคุณครับ
เขาบอกไม่ค่อยได้พูดอะไรกับโตโน่แต่อยู่ข้างๆเป็นกำลังใจ
จริงๆแล้วอ่ะผมไม่ค่อยได้พูดอะไรกับ ผมไม่ค่อยพูดฮะ กับนิชาเอง กับคนที่ ผมรักอย่างแบบเจ้านายผมเนี้ยไม่ว่าจะเป็นพี่บอยถกลเกียรติ เป็นเพื่อนร่วมงานผมเป็นคนพูด ไม่ค่อยเก่ง แต่ผมเชื่อนะ ว่าเพื่อนๆทุกคนเพื่อนๆร่วมช่องทุกคนทีมงานทุกคนที่ เคยร่วมงานกับผมมาเขาคงเข้าใจแหละครับ
หลายคนห่วงในปรากฏการณ์ในสิ่งที่โน่จะทำวันพรุ่งนี้มากๆและมีความห่วงใย พวกเราหลายๆคนที่ใกล้ชิดโตโน่ก็รู้จักโน่ดีว่าเป็นคนมุ่งมั่นตั้งใจ โน่อยากจะพูดอะไรถึงเขาในความห่วงใยเหล่านี้
ผมรักพี่บอยนะครับ ผมรักเสมอแล้วก็ขอบคุณพี่ๆทุกคน พี่ๆผู้ใหญ่ทุกคนเพื่อนร่วมงานทุกคน ไม่ว่าจะเป็น สื่อมวลชนทุกคนฮะ ทุกคนเห็นผมมาตั้งแต่ผมเดินถือกีตาร์ ตั้งสายเพี้ยนๆมาครับในรายการเดอะสตาร์วันนี้ ผมได้มีโอกาส ทำอีกสิ่งหนึ่ง ก็เพราะทุกคนนั่นแหละ ถ้าไม่มีทุกคน เสียงของผมมันอาจจะไม่มีใครฟังหรอกครับว่าเอ้ยมึงจะว่ายไปทำไมวะมึงเก็บขยะไปทำไมวะแม่น้ำโขงมันสำคัญยังไงวะ แต่เพราะทุกคนนะที่ช่วยกัน ทำให้วันนี้ผมได้มีโอกาสพรุ่งนี้ ผมจะลองดูผมก็ไม่รู้ว่าเราจะช่วยเขาได้มากน้อยขนาดไหนแต่ตอนนี้ก็มากมากมากสำหรับผม
โน่เคยคุยกับพี่ตั้งแต่เริ่มโครงการบอกว่าอยากมีเงินสัก16 ล้านไปซื้ออุปกรณ์ทางการแพทย์
ครับครับ
ณเวลานี้
ครับ
ยังไม่ได้ไหว้เลย
ครับ
14 ล้านกว่าโตโน่มันเยอะมาก
พี่บอย ขอบคุณมากนะทุกคน ไม่รู้จะพูดยังไงฮะเดี๋ยวผมจะพยายามเอา น้ำใจของทุกคนน่ะที่ทุกคนน่ะ ไม่ได้ลงมาไหว้กับผมหรอกแต่ก็เหมือนไหว้กับผมนั่นแหละผมจะเอาลงไปในน้ำด้วยฮะ พรุ่งนี้ได้ยินว่าฝนอาจจะตกด้วย แต่ทุกๆที่ผมทุกแรงเหวี่ยงของผมฮะทุกจ้วงของผมผมจะนึกถึงทุกคนนะผมจะนึกถึง น้ำใจของทุกคนนึกถึงแววตาของทุกคนนึกถึงรอยยิ้มของทุกคน วันนี้คุณป้าคุณยายที่มาเอาเงินมาให้ผมกับมือที่วัดพระธาตุพนม น้องๆที่เอาเค้กมาให้ผมในร้านอาหาร พี่บอยที่อุตส่าห์เหนื่อยทีมงานทุกคนอุตส่าห์นั่งเครื่องบินมาสัมภาษณ์ผม ผมจะพยายามเอาพลังพวกนี้นะ ลองไป ลงไปในนั้นดูฮะแล้วเดี๋ยวเรามาดูกันว่าวันพรุ่งนี้มันจะเป็นยังไงฮะ
คงไม่มีอะไรจะพูด มากมายไปกว่าขอบคุณนะโตโน่พี่ขอบคุณ
ครับ
ขอบคุณในสิ่งที่ทำแล้ววันนี้ไม่อยากสรุปอะไรเยอะคุณผู้ชมได้ฟังสิ่งที่โตโน่พูดก็คงจะรู้ว่า ผู้ชายคนนี้ตั้งใจแค่ไหน
ครับ
พี่บอยเองก็รู้จักโตโน่มา10 ปีก็เป็นคนหนึ่งที่เห็นความมุ่งมั่นตลอดขออวยพรให้โน่ พรุ่งนี้ทำสำเร็จ และให้คนไทยเข้าใจจุดประสงค์ว่าโตโน่ไม่ต้องการแค่เงินแต่ต้องการให้ทุกคนลุกขึ้นมา ใส่ใจเรื่องสิ่งแวดล้อมและแม่น้ำโขงขอให้โตโน่ประสบความสำเร็จพรุ่งนี้นะน้องนะ